มาดูกันที่ผสมปุ๋ยนะครับ ที่ทำปุ๋ยจากเศษอาหารนะครับ นี่นะครับนี่เศษอาหารนะครับ
อันนี้เป็นเศษอาหารนะครับ
ใช่ครับเศษอาหาร ถ้าเศษอาหารเรามีเศษอาหาร มีเศษป่ากลางป่าแล้วก็เศษอาหารอ่ะถึงว่าเราก็ผสมกับน้ำตาลก็ได้ครับเพื่อว่ามันจะลดกลิ่นเหม็นหน่อยนะครับ
อ๋อมันจะมันจะทำให้ไม่เหม็นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ มันจะลดกลิ่นเหม็นหน่อยนี่มีมะเขือเทศ
หนอนก็ไม่มี
มะเขือเทศแล้วก็มีเปลือกส้มเปลือกผลไม้ทุกอย่าง
มีมะเขือเทศ เอาง่ายๆว่าเศษอาหารของเรานะครับ
ใช่ครับ
เศษอาหารเราก็ผสมกับ
นี่แหละครับ ผสมกับ
ผสมกับ
หัวเชื้อนะคะ
ไอ
นี่ก็หัวเชื้อที่ว่าผสม
หัวเชื้อ
ผสมกับหัวเชื้อ ถ้าเศษอาหารเรามีหน่อยก็ผสมไปหน่อยนะครับ ถ้าเศษอาหารเยอะก็ผสมเยอะนะครับ
เยอะก็ผสมเยอะ
ใช่ครับ ก็ผสม
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ผสมให้เข้ากัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมใส่น้ำตาลกำ นึ่งช้อนนึ่งช้อนชาก็ได้ครับอย่าว่า
ใส่น้ำตาลด้วยหนึ่งช้อน
จะช่วยลด กลิ่นเหม็นนะครับ
จะช่วยลดกลิ่นเหม็น
ใช่นี่แหละ
แล้วก็มาใส่ถังอันนี้
แล้วก็นี่ครั้งที่เรา สะสมไว้นะครับ นี่นะครับสะสมไว้
ใกล้จะเต็มแล้ว
อันนี้สองวันนะครับ จะได้เกือบเต็มมาถังหนึ่งแล้วครับ
สองวัน
ใช่ครับ
ก็จะเป็นปุ๋ย
นี่แหละครับนี่นะครับ มันจะสองวันเองนะครับได้แค่นี้นะครับ
ครับ
เนี่ยนี้ เรา ก็คลุกให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็เทไปเลยนะครับ
ก็เทใส่เลย
เราเทไปทุกวันเลยนะครับจนให้เต็มนะครับ
อันนี้เราทำกี่ถัง เราทำกี่ถังครับนี่
อันนี้ทำได้เพิ่งได้ให้เต็มถึงถังหนึ่งแล้วนะครับ
เราก็ใส่ต้นไม้
ใช่ครับ นี่นะครับ เสร็จอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาตรงนี้คือ ให้แล้วที่เราต้องถ้าเดือนหนึ่งแล้วเราต้องเอาไม้เมื่อกี้ออก มันจะมี
มันก็จะตกตกลงมา
อ่า ไม่ตกครับแต่ว่าเราเอา
ข้างล่างใช่ไหมเราต้องอ๋อเราต้อง
เอาไม้เขี่ยออกนะครับมันจะออกใช่ครับ
เอาไม้เขียว
ช่วยกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ